Water. it's a bowl of fruit it's, four. it's a vase it's of flowers it's Five. a bowl of it's a vase it's a newspaper it's a newspaper. It's new paper. it's new a piece paper. Of chocolate the chocolate it's a chocolate can tea It's the dust of the water. Hmm. It's the cup of the coffee. Hmm. It's the bowl of the fruit. It's the white of the flower. Hmm. It's the bowl of the... It's the bowl of the fruit. It's is a newspaper. Mm. New mm. The story name. of the chocolate. is a piece of the chocolate piece by piece piece Peace. I eat soft. Soft peace of chocolate. If it's tin, he called peace, Peace. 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 I don't. Don't test it. It is a glass of water. It is it a cup of coffee? It is a bowl of food. It is a. It is a vase. Of flower, it Vast. is a new paper. It is a piece of chocolate. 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 Okay. Chocolate. พี่กู้ลองก็ได้ค่ะพี่กู้ได้อยู่แล้วคุณกูอ่านจริงอ่ะอิสการอสวอวาเตอร์อิสกาอิสกพับคาฟอืมิสบอลาอัพออิสบอเอออิสบอพับเอออิสบพอิสเนลเพเปอร It's a pick up. It's a pick up chocolate. Oh, chocolate! Piece of piece of chocolate. Okay, Three. One. It's a glass of water. It's a cup of water. It's a cup of coffee. It's a cup. A cup of of coffee. It's a bowl of fruit. It's a bowl of fruit. It's Four. a bowl of fruit. It's a vase of flowers. It's a, Five. it's a newspaper. It's a newspaper. Six. It's a piece of chocolate. It's a piece of chocolate. yes. Can I have a cup of coffee? Can I have a cup of coffee? Okay. yes, I have a coffee. no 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 can I have คือฉันขอฉันขอใช้ oh, ก็ได้หรือว่าไปเวลาไปสั่งของ can I have สั่งอาหารสั่งกาแฟสั่งไปซื้อใช้ can. Can, can, I I I can I have ใช้ได้กับเวลาไปซื้อของหรือว่าเราอยู่บ้านกับเพื่อนเนี้ย can I have ขอหน่อยได้ไหมให้เพื่อนทำให้ can I have a cup of coffee yes, yes. ถ้าได้ก็ตอบอ yes เออใ h ่เนี่ a a ัน a อ้ o s ้ฟลัชข e ง Yes Yes Okay ช่ใช่โอเค Can i have a piece of อ้ใ o ้ช็อคโ n แ h ต o มมีมีใครอยากถามเพื่อนใช้คำศัพท์คไอ้ก็ได้เอา Can I have a e e yes. คุณแ I have Can I have a new paper แปล่า No เออเออเออเอดีๆหน้า New paper นี่แปลว่านังสือพิมพ์นะจ๊ะนังสือพิมพ์คเออใครยังไม่ได้ถามพี่กุ๊กถามพี่บุลือไหมแมนกับแมนถามกันไหมแมนกับแมนถามกันไหมคะ ติ๊กเลยผมไม่ใช่แมนนะคะอันแหละค่ะแมนเลดี้คุณบุลือแมนเลดี้อันถ้าไม่ใช่ก็แ a n I have a flower? ทำไม่ไหมทำไม่ไหมกล้องแมนทำอะไรกล้องมือติดแหละ Can I have a flower คุณบุลือน้องบุลือค่ะ Can I have a flower? เออได้ไหมได้ไหมล่ะ flower ก็ดอกไม้ อาคุณเป็นผู้หญิงก็คุณเย่แมนเลดี้อ่ะไม่ไม่พี่แป๋วแค่ได้แฮปนี่หมายถึงว่าพี่ขอดอกไม้จากเขาอ้าวเหรอใช่พี่เข้าใจว่าอะไรคิดว่าให้คิดว่าให้เขาเออถ้าถามคุณจะเอาก็แคนยูแฮปแคนยูแฮปใช่ไหมครูเอาถามแบบวูจิววูจิไร เหมือันใช้ can I ไม่ค่อย a n อยู่ can, can I Could you แให้เขาทให้ Could you please uh, Could you please pass the salt please อะไรยางให้เขาทำให้ Could you เออแปลว่าทำ Could Could you Could I have a cup of coffee could you please help me to move the table อันนี้ could you please แบบมันขอให้เขาช่วยอ่ะอ๋อค่ h a v e เนี่ยเราเป็นคนขอเราเป็นคนไปาถึงเราเป็นเราก็ขอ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 ให้เขาทำให้ใช่ไหมขอให้ทำให้เัินไหม could you please มันไม่ค่อยใช้ could you have could you have แต่ could you have อะไร could you have a flower คุณมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่คุณมีดอกไม้หรือเปล่าไม่ไม่ไม่หมายถึงว่า can can I have can I have a flower นี่ก็คือขอดอกไม้จากเขาถามว่าเขาอยากได้หรือเปล่า would you like some flower Would like flowers จะเอาไหมคุณยากจะเอาหรือเปล่า would you like would you like would you like some flower บูตยูไลนี่คือชอบใช่ไหมอาจารย์อยากจะได้หรือเปได้ไหมอยากได้เหรอได้ดอกไม้แบล้วแค่แลวบูตยูไลอ่าบูตยูไลซัมมันนี่ yes yes เป็นการเหมือนออฟเฟอร์เสนอเหมือนเพื่อนมาเที่ยวบ้านเราเพื่อนไม่ขอปกติถ้าเพื่อนขอก็ไม่จะไม่มีจะไม่ออฟเฟอร์ถ้าเพื่อนขอก็ can I have นะถ้าเพื่อนเป็นคนขอ w o บูตยูไลอ่าถ้าเราถาม Uh, Would you like a coffee อ่าเอากาแฟไหมอย่างเงี้ยเพื่อนมา Would you like a Oh can I have เพื่อนเขาจะบอก Oh can I have เออ Yes please อ่แต่ถ้าเขาตอบก็คือ Yes please Yes please เออแต่ถ้าเพื่อนไม่ถามอย่างนงี้แต่ว่าเราจะแบบเราจะขอเออ Can I have ก็ได้อเเราขลยใช้หมด <laughs> ใช้ได้หมดนะเขาเสนอมาแล้วเอา Can I have ก็ได้ เออฉันเอาอย่างเงี้ยฉันจะเอา a cup of coffee เพื่อนเพื่อนอาจจะถามว่า oh would you like something to drink เอออย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกว่า oh can I have a cup of coffee อ่ะขอเป็นกาแฟอขอเป็นนมขอเป็นนมเป็นอะไรก็ได้เนาะค่ะคุณอเเป็น orange juice เอ่อน้ำผลไม้อะไรนมก็ได้ออเรนจ์น้องน้องเพชรน้องเพชรไม่ใช่จุ้ยนะลูกออเรนจ์จูสออเรนจ์จูสอ่ะเป็นเสียงอูอสอูออเรนจ์จูสใช่ค่ะใช่ค่ะไม่ถูมีเอสไหมคะมีค่ะจูสออเรนจ์จูสใช่ค่ะจูสนะคะใช่ไหมคะออเรนจ์ออเรนจ์จูส I would like orange juice ทาไมใช้แค่ I would like I would like I like orange juice I would like ฉันเอาฉันขอฉันอยากจะได้ I would like Would you like เวลาเขาไปใช้เขาก็จะย่อ Would เป็น I'd like i like แบบนี้ I'd like I'd like ต่อต่อเรียนเรียนนี้แค่สามปีมั้งเนี่ยแล้วดาวรับสองปีคุณมุลลึคูดาวรับแค่สองปีอยู่สามปีไม่เอาคูปวดหัวคู่แทบอเฮ้เอาเอาเอาต่อมาเดีปีหน้ามกราดนี่พี่มุลลึกก็แบบปึ้งรู้เรื่อง <laughs> ปีหน้าก็ได้หมดแล้วคุณลือให้รุ่นน้องเข้ามาเรียน4อ u ่ <Four. S 2> uh. What's the time, Peter? It's twelve o'clock. Oh, and Peter, <Yes. S 1> have you got a ruler? Yes, I have. Hmm. Here you are, Anna. Thanks. Have you got a calculator too? No, I haven't, Anna. Ask Emma. คำนี Cal ้นะคะ c a l c u l a t calculator Cal calculator อ Cal ันน Cal ี้ q q calculator q q จำได้ไหมตัว u ที่มันมี y ออกเสียงเป็น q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  calculator ไม่ใช่ calculator นะไม่ใช่ c a l c u l a calculator Cal calculator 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 อถ้าไม่มีก็ no i have อะพี่พี่พี่บุเลยพี่บุลเลยถามอะพี่บุลเลยตอบดอ่ะอพี่บุลเลยถามพี่กูตอบ w a t h a t the time cook bed อยากถามคุกไงถามคุกวอรเาเด็ดถาคุกเออเเรียกเขาพูดกับพี่เขาก็ต้องคุณบุณรมีคู่แล้วอิสเลโอเคโอ้แอนคุก have your ก้อ ruler yes i have uh h e r you you are a and uh t ่ n have you got อ a n have u got calculator have you have you got c a c a o r calculator calculator o calculator no I have no I haven't And n o พี่อะไรนะพี่วิชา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 น่ยเร็ว อ้าวมาถามหน่อยนะคอมอนขอมอนขอมอนพี่บุญลือคำถามพี่วิชาบ้างอ้าวเออ what ah what the time วิชาวิชา what the time วิชาอ๋ไปไหนอะไปไหนไม่อยู่อ่ะ ไม่ได้ยินไ้ยเอาใหม่เอาใหม่ครับ Was h the time which is t w e l v o'clock? Uh. Oh, as which have you got a ruler? Yes, yeah, I have. Yeah, you are Anna. Sorry. <laughs> <laughs> oh, sorry. I believe. and uh, Alright. Thank you. Have your class ah uh, later too. No, I have believe okay. a map. Okay. teacher good night. <laughs> oh, bye bye. <laughs> เอาไปเรียนเช่นี้นะมีคนคุ้นในแล้วโอเคคุณโอเคพรุ่งนี้เจอกันคุ่ณเจอกัสดีค่ะค่ะตักกิ้วที่เชอร์ซีกัน tomorrow thank you so much